เก็บขาให้เรียบร้อยอ่ะพนมมือขึ้นสวัสดีคุณครูก่อน สวัสดีค่ะอ่ะคุณครูขอถามก่อนนะคะวันนี้วันอะไรคะเด็กๆไม่ได้ยินเลยค่ะวันอะไรคะ เอาวันอังคารสีอะไรลูกสีอะไร อ้าวสีชมพูวันนี้เรามาทักทายกันก่อนนะคะลูกวันอังคารนะคะสวัสดีคุณครูก่อนนะคะลูกอ้าวพนมมือขึ้น สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องรำให้สำราญอ้าวปรบมือใจหน่อยค่ะ เก่งมากอ่ะเดี๋ยวคุณครู จะให้เด็กๆลุกขึ้นยืนอ่าลุกขึ้นยืนพร้อมกัน
ลูกเรา
เราจะ มาออกกำลังกายกันต่อเนาะ อ่ะทุกคนแล้วตรง วันนี้จะมีอยู่สองท่านะคะเขาเรียกว่าท่า marching เดี๋ยวพูดตามสิคะ ท่า marching
มาวัด
จะมีอยู่สองท่าก็ได้แก่ ท่าผ่อนคลายกับนกกระยางลุยไฟ
ไป
อ่ะท่าผ่อนคลายท่าที่หนึ่ง
โคกันไป
อ่ะเอามือขึ้นมาแบบนี้ แตะที่หน้าผากอย่างนี้แล้วก็แตะที่ท้องอ่ะลูกอ่ะช่วยกันนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะปรบมือค่ะ ท่าที่สอง ท่า นกกระยางลุยไฟ อ่ะนกกระยางทำสิคะลูกปากแหลมๆแบบนี้ ถ้ามันลุยไฟอ่ะมันก็จะมีขากี่ข้าง หนึ่งข้างเท่านั้นเนาะอ่ะยกมือยกขาขึ้นลูก อ่ะช่วยกันนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวเก่งมากอ้าวอีกหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้าง อ้าวชูมือขึ้นมา เปลี่ยนขา หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวเก่งมากค่ะ อ้าวทุกคน ซิทดาว เก็บขาก่อน แล้วหันหน้ามาหาคุณครู อ้าวฟัง วันนี้นะคะคุณครูมี กระดานวิเศษมาให้เด็กๆได้ดูเห็นไหมเขาเรียกว่า กระดาน PDR
ประธานพีวีอาร์
อ่ พูดตามคำนี้นะคะ กระดาน
กระดาน
พี ดี อาร์
ที อาร์
พี ดี อาร์ ย่อมาจากอะไรลูก Plan Do Review Plan Do Review อ่าก็คือ พี ดี อาร์ นะคะ ชื่อย่อของมันต้องดูนั่งดีๆอ่าฟัง มันเป็นตารางที่จะให้เด็กได้ ฝึกการคิดนะคะ แล้วก็วางแผนการเล่นเด็กๆ วันนี้เนาะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กเล่นในมุมต่างๆ ที่คุณมิ้นจัดไว้ให้ในวันนี้นะคะ อ่าดู มีมุมอะไรบ้างดูนะคะลูก พูดตามคุณมิ้นมุมบล็อก
มุมบล็อก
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 มุมบล็อกจะอยู่ที่ตรงนั้นอาหันไปดู เห็นไหมคะ ต่อไป มุมหนังสือนิทาน
มุม
อยู่ด้านหลังเลย เห็นไหม ต่อไปลูก เกมการศึกษา
เกมการศึกษา
อยู่ตรงไหนคะ ไหน นี่อยู่ตรงนี้ นี่ มุมของเล่น อยู่ไหนคะ เออตรงนั้นนี่เองเนาะ แล้วก็มุมศิลปะตรงไหนคะ อ่า ตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วคุณมิ้นจะ มี กฎกติกาของคุณมิ้นก็คือว่า เวลาเด็กๆเล่น ให้เด็กๆ เอา ทั้งหมดแถวตรง เอาแถวไหนเรียบร้อยก่อน
จะมาได้แก้
เรียบร้อยก่อนคุณนั้นจะเล่นในตีก่อนหนูไปอยู่ข้างหลังนะคะที่หลังตรงข้างหลัง อ่าดู
พี่พี่ชูนิ้วส่วนตัว นี่ เฮ้ยมันไม่มีใคร
เริ่มที่ อ่าแถวผู้หญิงก่อนลูกอ่ะ หนู เอาสัญลักษณ์ตัวเองนะมาคิวที่คะวันอังคารลูก
อะไร
มุมอะไรคะ มุมศิลปะเหรอคะตรงนี้ค่ะอ่าไปที่มุมศิลปะเลยค่ะ ยกมาหนึ่งชิ้นแล้วก็ มานั่งที่สัญลักษณ์ตัวเองอ่ะหนู หญิง มุมไหนคะ จะเล่นมุมไหนลูก อ่ามุมของเล่นไปเลยค่ะ อ่ะพี่ ผู้ชายผู้ชายคิดก่อนคิดก่อนจะเล่นมุมไหนไม่สวย
จะเล่น
อ่าไปที่มุมศึกษาเลยค่ะเกมการศึกษาอ่ะให้ ได้มุมไหนลูก วันอังคารลูกอังคารขยับออกมาอ่าไปที่มุมบล็อกไปเลย ตัวไปอยู่ข้างหลัง
ครูจ๋า
มาที่หลังไปอยู่ข้างหลังข้างหลังเลย
พี่นิวไป
ไปที่มุมบล็อกเลยค่ะลูกไป
นี่ไง
ครับ
ไหม อันไหน
อ่าไปเลยศิลปะลูก
เอาของตัวเองลูก อันไหน
วันอังคารครับวันอังคารแถวนี้ลูกแถวนี้แถวแถวนี้ อ่าไปเกมการศึกษาไปเลย ศิลปะไปเลยครับ
ลูกหน่อย
ไปศิลปะลูก อ่าศิลปะ
เอ๊ะ
แถวไหนแถวไหนอ่าทางนี้เหรอเกมอ่าเกมการศึกษาไปเลยลูกไป อ่าให้เอาไหนลูกเย็น เอาใดเอาใด ของเล่นเหรอครับ นี่ตรงนี้ลูก ศิลปะเราตรงนี้ ค่ะอ่าคุณครูจะเข้าไปหาเด็กๆก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ อ่าหนู ช่วยไปยืนนะคะลูกน้อง หนูเล่นอะไรลูกทำอะไรอยู่ เล่นอะไรคะ หนูเล่นอะไรลูก เนี่ยเนี่ยเล่นอะไรอย่างอยู่ไม่ถามเล่นอะไรคะ ร้อยลูกปัดเหรอคะอ่าเล่นสิคะลูก อ่ะ ใส่แล้วลูกใส่ลูกปัดใส่เอาลูกปัดใส่ มีไหมลูก น้องแบ น้องแฟนเหรอคะ เล่นอะไรอยู่คะลูก ทำอะไรอยู่ เอ็นหนึ่งสองสามเหรอ อ่าตอนนี้จะหมดเวลาแล้วเด็กๆฟังเสียงนกหวีดเก็บของใส่ตะกร้าก่อน อ่านี่จะเป่านกหวีดนะคะ อ่าเก็บของเล่นค่ะ เอาไปไว้ที่เดิม